ไม่เคยมาหาไม่เคยสนใจยายดีใช่ไหม
ถวายพระโคมพระเจ้าหญิงกันสี
มินทา
เสียดาย องค์หญิงนี่สวยที่สุด สวยหยาดฟ้ามาดิน สวยไม่มีใครเกิน
มินทา ฉันว่าเธอน่าจะรู้ดีนะ ว่าสถานที่แห่งนี้ เธอไม่สมควรจะมา และถ้าจะมาพูดเรื่องไร้สาระ ฉันไม่ต้องการจะฟัง เพราะสิ่งที่ฉันอยากจะฟัง คือเรื่องเสด็จพี่เดมังยีคนเดียวเท่านั้น
ก็ที่เราฉันมา ว่าผมฉันต้องการมากราบทูลความจริงต่อพระองค์ท่านในเมืองยี หากองค์หญิงไม่ทรงอยากทราบ ก็ผมฉันก็ทูลลากลับตำหนัก
เดี๋ยวก่อนพิชา เธอบอกว่าเรื่องเสด็จพี่ ไม่เรื่องอะไร
คนเราทำอะไรก็ต้องหวังผลตอบแทน หว่านพืชก็ต้องหวังผล หากเล่าของฉันเล่าให้องค์หญิงฟังแล้ว ก้าวของฉัน ขอหมูไป ไก่มาได้หรือเปล่า
ก็ได้ตกลง เล่าเรื่องของเธอมา
เมื่อไม่นานมานี้ พระองค์ท่านในเมืองยี ได้ออกพระราชชนบท พบหญิงสาวนามว่าอาทิตยา ได้ถูกใจต้องตา พาหญิงทิตยาเข้าสู่วังหลวง และกระหม่อมฉันเชื่อว่า อีกไม่กี่เวลา พระองค์ท่านในเมืองยีจะแต่งตั้งอาทิตยาขึ้นเป็นตำแหน่งพระมเหสี บัลลังก์ของหญิง กำลังสั่นคลอนแล้วคุณจึก
จะให้อีกคนที่มีการศึกษาคน มายิ่งใหญ่เกินฉัน ฉันยอมไม่ได้ ไม่ทาง เธอแน่ใจเหรอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
กล้าหม่อมฉันกล้าเอาหัวเป็นประกันแต่ถ้าเป็นความจริงเหรอ
ก็หมูไป ไก่มา
สิ แล้วมึงจะรู้ ว่ากูเป็นหรือไม่เป็น